ให้ลูกพี่ดูนั่นสิตอนนี้กำลังมีคนจ้องมองเราอยู่คันไม้คันมือจังเลยจะให้เล่นมันเลยไหมลูกพี่
ใจเย็นๆไอ้น้องใจเย็นๆก่อน เขาอาจจะมองว่าเราหล่อก็ได้ไม่ได้มองหาเรื่อง
มันคันแม่นะลูกพี่มันไส้ไอ้นั่นจังเลยทำเป็นเก๋าคิดว่ามีลูกพี่ขมหัวหรือยังไงฉันดูอยู่มุมสูงนี่ขิวมากแหละ
พวกนายฟังฉันนะการบินต่อไปนี่ต้องบินแบบมีกฎจราจรเข้าใจไหม
ตัวไหนไม่มีใบขับขี่นี่ห้ามบินลูกพี่ฉันเห็นไอ้สองสามตัวมันแอบขโมยออกไปข้างนอกมันอาจจะแอบไปเที่ยวก็ได้ฉันเห็นมันไปทางโน้น
แล้วทำไมนายไม่ห้ามมันวะ
ห้ามมันไม่ทันลูกพี่เห็นแบบแบบไอ้เพื่อนให้เร็วให้เร็วถ้าจะไปเที่ยวฝั่งโน้นต้องข้ามถนนให้เร็วไม่งั้นโดนรถเหยียบแบนตายแถวนี้มันไม่มีอะไรให้แหลกเลยแล้ววันนี้จะกินอะไรวันนี้ไม่มีอะไรให้แหลกเลยหญ้าแถวนี้เคยเกิดมาเยอะแยะก็ไม่เหลือซากเลยน้องน้ำนี่มันก็แห้งแล้งน้ำก็ลดปลาก็เหือดหายต่อไปพวกเราจะแหลกอะไรเจ๊ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไอ้เจ๊อย่าใช้คำนี้มันขัดหูยังไงไม่ชอบเลยไม่รู้ไม่รู้เนี่ยสิงแต่งตัวให้หล่อแลนายน้องแต่งให้พี่หล่อๆเลยนานๆทีจะได้ออกงานกับเขาครั้งหนึ่งงานเลี้ยงปาร์ตี้ไม่ใช่ไปงานเลี้ยงเป็นแขกนะไปเป็นเด็กเสิร์ฟไปเป็นบ่อย กว่าจะได้ออกงานครั้งนึงก็แต่งตัวดีๆหน่อยอย่างน้อยไปเป็นเด็กเสิร์ฟในนั้นก็ยังดี นี่พวกนายจะไปไหนวะทำไมแต่งตัวผูกโบหล่อขนาดนั้นไม่ชวนฉันไปด้วยวะพวกไอ้จานนายอยู่ฝั่งโน้นพวกขยับไปหน่อยเอาปากมากินจานเดียวกับจานนายมาแย่งเหม็นปากมากเลยขยับไปหน่อยได้ฉันอยากยืนตรงนี้ขอยืนหน่อยดิฉันจะมางานวันนี้เนี่ยจะมาประชุมเรื่องการบิน
เอาละเอาละเข้าแถวดีๆตัวนั้นยุกยุกยิกยิกมากเลย
ฟังนะฉันจะประชุมเรื่องการบินให้พวกนายได้รับรู้ ต่อไปนี้นี่ใครไม่มีใบขับขี่เนี่ยห้ามบินเพราะบินไปบินมาแล้วชนตัวอื่นไม่รู้จักทางแหละต้องไปฝึกบินมาใหม่แล้วก็ต้องพกใบการบินมาด้วยตัวไหนฝ่าฝืนแล้วจะเอาไปย่างไฟเป็นนกย่างเลยนะต่อไปนี่ นโยบายนี้ทุกคนปฏิบัติการตามนี้ด้วยโอเค เลิกประชุม ตอนนี้ฉันกำลังฝึกท่าเต้นเต้นยังไงวะให้สาวในงานมองเต้นยังไงจะเท่วะอ่าพวกเต้นแบบนี้แบบนี้นี่นี่แบบฉันเต้นนี่รับรองสาวมอง
พวกนายเป็นบ้าอะไรวะ
สวัสดีค่ะที่คานมาเต้นรำกันไหมไอ้เด็กพวกนี้มันกวนประสาทเจ๊จังเลยไม่มีสมาธิอ่านหนังสือเลยเจ๊กำลังอ่านหนังสือทำไมอยู่ดีๆไม่มีสมาธิเลยไอ้ขี้ว่าเหม็นมากเลย
ระยะทางยังเหลืออีกยาวไกลไหมวะเนี่ย
เดินทางมาตั้งแต่วันก่อนยังเพิ่งถึงครึ่งทางเองเหรอเนี่ยหนักท้องมากเลย
วันนี้มาอบรมพยาบาล ช่วงนี้งานยุ่งมากเลย ทั้งงานคลินิกและงานในโรงพยาบาล
วันนี้ได้รับเชิญมาเป็นพรีเซนเตอร์อาบน้ำไม่รู้ว่าครีมอาบน้ำยี่ห้ออะไรตอนนี้ยังไม่รู้เลยตากล้องก็หายฝ่ายจัดฉากก็หายครีมอาบน้ำก็ไม่เห็นสักยี่ห้อ
หรือว่าฉันโดนหลอกมาในงานนี้วะเนี่ยเซ็งมากเลยพรีเซนเตอร์ดาราดังอย่างฉันต้องมารอนานๆเมื่อไหร่จะมามอบถ้วยทองสักทีวะจะโปรยอะไรลงมาก็ไม่รู้เลยฉันรอนานในเซ็งมากเลยกว่าจะได้รางวัลมาก็ยากแสนเข็ญดันมาเจอคนมอบให้อีกก็มอบยากยากไอ้คนมอบถ้วยอยู่ไหนวะเมื่อไหร่จะมามอบสักทีวะฉันกลัวความสูงเนี่ยเฮ้ยเอาฉันลงด้วย หัวบักห้ำน้อยอย่ามาเล่นหัวผู้ใหญ่นะ เอามือออกเอามือออก
โอ้เบิกน้อยๆนี่หมาแก่ลีนะเอามือมาลูบหัวผู้ใหญ่
เบือดกะโหลกจังบาทท่านนอกบักแม่หน่อยนี่เนาะ
สร้างมันเดี๋ยวเด็กหน่อยมันบ่รู้เรื่องอย่าไปว่ามันเถอะ
อารมณ์บ่ได้ดีขึ้นหน้าตาได้แห้งคันอยู่นี่คนก็บ่ไปอาบน้ำให้จักเทื่อแขกก็มาเต็มบ้านอยู่
ใจเย็นๆหมอ
ไอ้ยนี่เด็กกอไปโอ้ยหนหวยไปโอ้ยเนาะมีหยังกินอยู่บ่แถวนี่ไอ้จานเปล่าบ่หยังเลยโอ้ยบ่มีหยังกินจักอย่างเลยคนหลายซื่อๆเนี่ยของมาตอนมาฝากกะบ่มีไอ้จานอาหารนั่นก็กินซ่าซ่ายาอย่างนั้นบักหุ่ด่ากันกินแล้วกันนี้สบายใจโพดกินน้ำเปล่านี่แล้วบ่มีแนวกินคนหลายซื่อๆของฝากกะบ่มีมาตอนโอ้ยเต็มบ้านซื่อๆนั่งอยู่โอ้ยบ่มีแนวกินเลย หำหำไปหาแนวลูกพี่กินเอา
โอ้ไปน้ำได้ไปน้ำแนวว่าคนหลายอายคนย่านคนเหม็นนะน้ำก็บ่ได้อาบ
<laughs> นี่ดอกอาย